สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เริ่มกันที่พระคุณแผนพายคู่รายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 1 นะคะส่องให้ดูให้ชมหน้าพระและเนื้อผิวกันใกล้ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นพระคุณแผนพายคู่นะคะ ใส่กรอบเรียบร้อยนะคะ องค์นี้รายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้เนื้อผงโรยตะไบทองทางด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลยนะคะส่องให้ดูให้ชมหน้าพระกันใกล้ๆนะคะ นี่โรยผงตะไบทองสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะส่องหน้าพระให้ดูนะคะ ชอบใจถูกใจเนื้อไหนรายการไหนแจ้งปิดให้กับน้องเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ ด้านหลังองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะคะ เป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตานะคะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้นะคะ มีรอยปิดทองนะคะ รายการที่7นะคะเป็นพระแม่ชีบุญเรือนนะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ เป็นพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะหน้าตานี่เห็นจมูกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่8นะคะองค์นี้เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะด้านหลังจะเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะนี่เป็นรายการที่8นะคะ รายการที่9นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะองค์นี้เนื้อผิวออกสีดำๆแบบนี้นะคะน้องส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆนะคะ รายการที่10นะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องด้านหลังจะมีเหมือนปั๊มเป็นรูปสมเด็จเหมือนกันนะคะองค์นี้รายการที่10นะคะส่องให้ดูเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่11นะคะเป็นพระนางพญานะคะองค์นี้มีเหมือนรอยปิดทองนะคะน้องส่องให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่องค์นี้นะคะเป็นรายการที่11นะคะ เป็นพระนางพญา รายการที่12นะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะหลวงปู่ทวดด้านหลังอาจารย์ทิมปี08นะคะเหรียญนี้นะคะเนี่ยบล็อกน่าจะขยื่นแบบนี้นะคะจะเป็นเหมือนรอยปั๊มซ้ำนะคะจะขยื่นหน้ามาแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่12นะคะเป็นเสมาเลื่อนสมณศักดิ์นะคะหลวงปู่ทวด รายการที่13นะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดด้านหลังพระอาจารย์ทิมใต้ร่มเย็นนะคะองค์นี้เป็นรายการที่13นะคะนี่ส่องหน้าพระให้ดูให้ชมกันใกล้ๆนะคะ รายการที่14นะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะองค์นี้ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวนะคะด้านหน้าสวยงามแบบนี้เลยนะคะ รายการที่15นะคะเป็นพระรอดนะคะ รายการที่16เป็นเหรียญยืนนะคะพระพุทธเจ้า10ชาตินะคะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะเนื้อผิวกะไหลสวยๆเลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่15นะคะ รายการที่16นะคะหลวงปู่ศิลา รายการที่17นะคะเป็นพระนางพญานะคะ นางพญาองค์นี้รายการที่17นะคะ รายการที่18นะคะเป็นพระพุทธโสธรปี2460นะคะเมืองฉะเชิงเทรานะคะนี่ ดูหน้าตาคมชัดสวยเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่18นะคะด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่19นะคะเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมหน้าสวยนะคะหลวงพ่อเงินนะคะนี่ หน้าสวยหน้ายิ้มแบบนี้เลยนะคะองค์นี้รายการที่19นะคะ นี่อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ รายการที่20เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีด้านหลังเป็นตัวยันวงกลมนะคะใส่กรอบเลี่ยมมาสวยๆเลยนะคะองค์นี้ เป็นเหมือนเลี่ยมคลาสสิกเก่านะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่20นะคะ รายการที่21เป็นพระพุทธชินราชนะคะองค์นี้ใส่กรอบ เลี่ยมกันน้ำมานะคะเป็นเลี่ยมเหมือนเลี่ยมโบราณนะคะอันนี้จะเป็นสีแบบออกสีน้ำตาลนะคะเหมือนเลี่ยมเลนนะคะองค์นี้ เลนมั้ง เป็นรายการที่21นะคะ รายการที่22นะคะเป็นพระ หลวงพ่อเป็นพระสมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์7ชั้นนะคะองค์นี้นะคะนี่สวยๆเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่22นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานะคะ องค์นี้เนื้อผิวสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 24 เป็นเหรียญนั่งพานนะคะฉลองอายุครบ 8 รอบปี 2518 หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ปี 2521 นะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ นี่องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ รายการที่ 26 เป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่หลวงพ่อคูณนะคะ ปี 2557 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบ 91 ปีนะคะ เป็นรายการที่ 26 นะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เจริญพรด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหมือนพระคุณแผนนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้เรียมกันน้ำมาสวยๆเลยนะคะ เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวชุบรักสีดำนะคะ มีปิดทองนะคะ เป็นรายการที่ 28 นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระคมชัดนะคะ รายการนี้ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระยืนนะคะ 25 ศตวรรษด้านหลังตัวยันอักขระคมชัดนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นเต่านะคะ มีเหรียญจอบแปะอยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้น่าจะหล่อเชื่อมกันมาเลยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 32 นี่เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ นี่หน้าสวยๆนะคะ แปลกๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 32 ด้านหลังก็มีตัวยันอักขระด้วยนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นหลวงพ่อทานะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาองค์นี้มีคราบรักแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่านะคะ น่าจะเป็นคราบเก่ามากกว่าคราบรักนะคะ เป็นรายการที่ 33 นะคะ 34 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตานี่ดูความเก่านะคะ อันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ ดูรูปลักษณ์แบบนี้ด้านหลังมีตัวยันนะคะ ใต้ฐานเป็นรอยตะไบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ วันนี้นางพญามีมาให้เลือกหลายองค์เลยนะคะ ลองเลือกดูนะคะ ชอบถูกใจพิมพ์ไหนหน้าอกนูนๆแบบไหนนะคะ เลือกเลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ นี่เป็นเหรียญทรงหยดน้ำนะคะ มีปีพศบอกด้วยนะคะ องค์นี้ปีพศ 2484 นะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 36 นะคะ เป็นพระครูรุ่งนะคะ รายการที่37นะคะเป็นเหรียญโชคดีนะคะ เหรียญโชคดี หลวงพ่อพระอาจารย์สุริยันนะคะวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะปี2560นี่จังหวัดมหาสารคามนะคะเป็นเหรียญโชคดีนะคะองค์เล็กๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ดูความเนื้อนะคะสวยมากองค์นี้เลี่ยมเก็บผิวเนื้อแบบ ยังคงความสวยนะคะรายการที่37นะคะ รายการที่38นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์ถนอมกับหลวงปู่ศิลานะคะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะเหรียญวัดโพสีสะอาดนะคะปี2562นะคะนี่เป็นพระอาจารย์ถนอมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่38นะคะ รายการที่39นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแจงนะคะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อแจงนะคะวัดอะไรไม่ทราบนะคะ รู้แค่ชื่อหลวงพ่อที่เขียนไว้ที่เหรียญนะคะองค์นี้เป็นรายการที่39นะคะเอ้ย39นะคะ รายการที่40นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะเหรียญหลวงพ่อทองมาวัดสว่างทาสีนะคะนี่มีรอยเขาเรียกว่ารอยต่อโค้ดด้วยนะคะที่เขาเรียกว่าผ้าจีวรท่านนะคะหลวงพ่อทองมานะคะปีพ.ศ. 2518นะคะจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นรายการที่40นะคะ รายการที่41นะคะเป็น เขานะคะ น่าจะเขาเป็นน่าจะเขานะคะอันนี้แกะเป็นรูปเสือนะคะใส่สร้อยเรียบร้อยเลยนะคะมีใต้ฐานแบบนี้นะคะองค์นี้เป็นรายการที่41นะคะ รายการที่42นะคะนี่เป็นปูเผือกนะคะอันนี้จะเป็นเหมือนพิมพ์เนื้อผิวออกสี ขาวๆนะคะจะมีคราบดำนะคะ ส่องให้ดูเนื้อใกล้ๆนะคะองค์นี้สวยนะคะ เป็นองค์เหลือแบบ ไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้มาอยู่แล้วหรือว่า ผ่านการใช้งานเนาะเหลือองค์น้อยแบบนี้เลย นี่เป็นรายการที่42นะคะ รายการที่43เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินช้างสามเสียนนะคะสยามรัฐรศ127เป็นเหรียญ1บาทนะคะองค์นี้รายการที่43นะคะ รายการที่ 44 นะคะ นี่เป็น ไอ้ส้มฉุนวัดทรงเสวยนะคะรุ่งเรืองร่ำรวยสมปรารถนานะคะ ถ้าไม่มีใครปิดจะเก็บแล้วนะคะ รายการนี้เหมือนชอบนะคะ เลขโค้ด1352นะคะ เหมือนเป็นความชอบส่วนตัวนะนี่ไอ้ส้มฉุนนะคะ เป็นล็อกเก็ตนะคะล็อกเก็ต ด้านหลังมีเลขโค้ดนะคะ นี่เดี๋ยวไปลุ้นเลย มียิงโค้ดเหมือนเป็นตาสัญลักษณ์วัดนะคะ เป็นรายการที่ 44 นะคะ ไอ้ส้มฉุนนะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ วัดทรงเสวย 45 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตา หลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทอง เนื้อชุบรักปิดทองนะคะ นี่รอยนิ้วมือครบสวยแบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 46 นี่เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งสวยนะ องค์นี้นะ เป็นพระกิ่งพิมพ์แบบว่าพิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็ที่องค์พระนี่จะมีคราบเหมือนคราบสนิมเขียวนะคะ น่าจะเรียกแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 47 นี่องค์นี้เป็นพระซุ้มกอนะคะ ดูจากเนื้อผิวมีความเก่ามีความสวยนะคะ องค์นี้ ส่องใกล้ๆซูมใกล้ๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 47 นะคะ พระซุ้มกอ รายการที่ 48 เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีองค์นี้ฝังตะกรุด1ดอกนะคะ มีเหมือนเส้นเกศาด้วยนะคะ นี่ที่ท้ององค์พระนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันวงกลมนะคะ หรือว่าเรียกว่าเหมือน เรียกว่ายันดวงไหมคะพี่องค์นี้นะ เป็นรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้น่าจะพิมพ์ปกตินะคะ หนูก็ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะ แต่ไม่มีเม็ดจุดที่ตานะคะ ก็ไม่ใช่ขี้ตาแล้วองค์นี้เนาะ เป็นรายการที่ 49 นะคะ เดี๋ยวรายการสุดท้ายรายการที่ 50 เอาเป็นเหรียญพระอาจารย์สุริยันนะคะ นี่โคสิตารามนะคะ เอ้ยไม่ใช่โคสิตาราม โคสปัญโยนะพี่นะ นี่มีต่อโค้ดด้วยนะคะ เป็นอุ้ยจมูกแบนไปหน่อย ไม่เป็นไรนะ ได้มาแบบนี้นะพี่นะองค์นี้นะคะ วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ ราบยศ พูนทวีนะคะ มีตาสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ เป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ